โอ้ ลากปลาใส่ถังพี่น้องเลย โอ้ย ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ เอ้า โดน โอ้ย โดนแน่นอน โอ้ โอ้ ตอนนี้สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาหางพญานาคนะครับ หรือว่าหางนาคนะครับ ในการสูบปลานะครับ วันนี้เราจะมาสูบปลากัน รถคันนี้อายุประมาณ 50 ปีได้นะครับ อายุมากกว่า
โอ้ คนขับอีกเลย
คนขับอีกนะครับ คนขับก็ประมาณ 46 นะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันยังขี่ได้นะครับเนี่ย
ต่อทะเบียนเขาบ่ต่อให้เลย มันเก่าแฮง เขาบ่ต่อทะเบียนให้เลย
แต่มันก็ยังขี่ได้นะ เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อ ชนเสาไฟฟ้าเด้อ โตโยต้านะครับ คันนี้ 50 ปีแล้วนะครับ เบรกเกียร์ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ ผมก็กลัวว่ามันจะไหลไปชนต้นยางอยู่นะครับเนี่ย
รถแล้วครับนะ
ครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมท่อดูดนะครับ เอาขึ้นรถแล้วนะครับ ท่อดูดนี่ยาวประมาณกี่เมตรเนี่ย 10 เมตรได้ไหมนะ เออ ประมาณ 10 เมตรเนาะ ต้องใส่รถไปนะ ไม่รู้จะติดอะไรหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเราจะบอกนะ เผื่อมันติดไม้ติดอะไร
ขึ้นเดี๋ยวแห้งเข้ามา เห็นป่า โอ้ย บึดเดียวนี่คือว่า
เออ บ่มีหยังดอก
เออ ไปไป
นี่เด้อครับพี่น้องครับ เป็นรถไถหมู่ผม จอดไว้น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนได้แล้วครับ เท่าที่เบิ่งนะ มี
3 ปีมาแล้ววะ
2-3 ปีเลยวะ เออ จอดไว้ 2-3 ปี สังเกตจากเครือมงเครือไม้นะครับ ขึ้นเต็มรถเลย ว่าสิเอาไปสูบปลาเพิ่นว่า มันสิสตาร์ทติดบ่เนาะแนวนี้เนาะ
ติดมาแล้วสิ
ตาย ตาย เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง นี่นะครับ หมู่ผมครับ เจ้าของบ่อปลา โอ้ เห็นสภาพรถไถแล้วมันสิรอดบ่เนาะ
ติดมาแล้วสิ
เครือมงเครือไม้เต็มเลย ต้องจับไว้ปะ
อะไรวะ
แม่นลูกสูบติดแล้วบ่เฮ้ย ตัวบ่ได้สตาร์ท 2-3 ปีแล้ว
มันติดเกียร์นะมัน
แม่นวะ แต่แป๊บนึงนะ
กดเกียร์กลางๆ ไง
เอามาว่างมาทางนี้ใช่ไหม
เออ ว่างมา
ลองดูดิ โอ้ คันเกียร์ก็เป็นไม้ไผ่ ด้ามจับ
ว่างแล้ววะเฮ้ยน่ะ
เอาว่างละ จอดทิ้งไว้ 2 ปี มีสตาร์ทติดบ่เนาะ เอา ลองเบิ่ง โอ้ ติดเลย ครับ เพราะว่าบ่น่าเชื่อเลย เทื่อเดียวติดเลยอ่ะ
ไม่ไหม้เข้มเลย
เออ เอาละครับ มื้อนี้เนี่ยผมสิมาสูบปลานะครับ มาเป็นบ่อเป็นสระของหมู่ผมนะครับ บ่อประมาณนี้แหละครับ เห็นหมู่บอกว่ามีฮอดปลาบึกใหญ่ครับ ประมาณ 10 กว่าโล ก็เลยสิมาสูบกันนะครับ สูบกินปลากันนำนะครับ เอาปลาไปขายพร้อมนะครับ ถ้ามันได้หลาย บ่อนี่ก็ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ที่บ่มีผู้ใดมาจับปลาเลยครับ ปล่อยทิ้งไว้ครับ แบบบ่ได้ให้อาหารนะครับ มีทั้งปลาธรรมชาติแล้วก็ปลาเลี้ยงเป็นบางพันธุ์นะครับ มันโดนแล้วเนาะ บ่ได้ฮะ หลังจากที่ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวสิลองเครื่องครับ เอาบ่าวทิศสตาร์ทเครื่องกันครับ ว่ามันสิใช้การได้บ่ โอ้ น้ำแห้งแล้วก็เห็นตัวปลาแล้วครับผม
เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่ในเบิ้ลเลยนะ
โอ้ มันจะมังลงแล้วบัดนี้ ลังกอไม้เออ
ปลามันคือลมครับแค่ ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ เอ้า โดนปลา
ไอ้ห่า มันจับขากู
โดนปลาบึกนะครับ กี่ตัวเพื่อน กี่ตัว
ประมาณสามสี่ครับ
สามสี่ตัวนะครับ ปลาบึก
ประมาณสามสี่
ติดแห
ขึ้นทางไหน
ทางนู้นเปล่า เอ้ย หรือว่าทางนี้ ทางนู้นดีกว่า
โอ้ย
ปลาบึกใหญ่ครับ สามสี่ตัวเลยครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
<laughs> ลากไหวไหม ไหวเปล่า
โอ้ย สุดยอดเพื่อน
เดี๋ยวไปช่วยทางนู้น สามตัว โอ้ย ปลาบึก ปลาบึกใหญ่ครับ สามตัว แหขาดเปล่า
บ่ขาด บ่ขาด กินเดียวตัวแหขาดหรือเปล่า
เออ
แต่ว่าจะถึงหัวเนียงแล้วล่ะ ถึงหัวเนียงนี่ขาด
อ๋อ
โอ้ ดิ้นบ่ได้เลยว่า ว่าแหอ่อนเนาะ เออ แหหลังอย่างเดียว อันนี้ PE4 ครับ
โจบาร์เบอร์ครับ โจบาร์เบอร์ มือแห มือฉมังนะครับ นักล่าปลา นี่จะมาทอดแหที่บ่อนะครับ กำลังสูบปลากัน ในบ่อนี้จะมีปลาบึกนะครับ ประมาณ 10 กว่าตัวได้นะครับ ตัวหนึ่งก็เป็นไซส์ 10 โลนะครับ ไม่รู้ว่าแหจะขาดหรือเปล่านะ เอ้า โอ้ย โดนแน่นอน โอ้ ยอด
จับ บ่ต้องจับ บ่ต้องจับ เอา เอา
โอ้ เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตัวใหญ่ครับ เข้าเผาแล้ว
โอ้ สู้ครับ สู้ สู้ จะสู้ PE ได้
โอ้ แห 3,000
แหปาก 3,000 ครับ กูจะเอาขึ้นข้างไหนอะ
หมอทางเขาคิดไปละหมอ
เอามาทางไหน
เออ
ยังมันละหมอ
เออ
ได้กี่ตัว
ได้ตัวเดียวครับ
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เออ
โอ้ กี่กิโลครับเนี่ย
เอาเถอะ
นี่คือปลาบึกนะครับ ปลาบึก
เออ เดี๋ยวก่อน มันลม
ก่อนได้บ่เนาะ
เออ ได้ ได้เก่า น้ำแห้งที่ไปใส่
5 โลได้บ่ไหนวะ
ได้ 5-6 โล
โอ้โห ทุลักทุเลมากนะครับ
โอ้หมอเอ้ย เขาบอกปวด
ไหวบ่ ไหวบ่
ขึ้นไปเต้นหรือบ่
เออ ขึ้น
เอาขึ้นไปปลดทั้งวะ
ขึ้นไปข้างบนเลย
เอา
เฮ็ด
เอาไปทั้งก็ได้
ขึ้นไปดึงแหเฮ็ด
อ่ะ
ดึงแหทั้งเลย
เฮ็ดขึ้นไป
เข้าเขาตัวนี้ เข้าเขา
โอ้
เฉย พวกเขาเลย
ตัวนี้เป็นอีกยังเข้าเขาได้เลยว่ะ
แม่นบ่
เราเคยดึงไปเลย
โอ้ตัวเสียนั่นส่วนเอาติเฮ้ย
เออนี่
เอาโอ้พูดนะครับพูดนะปลา
แหไว้แห
บึกรวมกันแล้วปลาบึก ระวังเด้อ นึงกับประมาณ5-6 โลนี่แหละครับเท่าที่จับขึ้นไป4ตัวแรกเนาะ ยังมีอีกหลายตัวครับ น่าจะรวมๆกับประมาณ10กว่าตัวนั่นแหละครับผมบ่ น้อยๆครับ แต่ว่าปลาบึกนี่โอ้โห ปลาบึกไงครับเดี๋ยวกำลังสิลงไปเก็บกันครับ เห็นบ่ครับพูนะ โอ้สะอ่อนเด้ ขายไปแล้วตัวนึงครับ ขายโลละ100ครับหมู่ผมเขาไปขายให้ ร้านอาหารครับ5 โลก็ได้500ครับ เอาเลย โอ้พูดอะลองดูครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาหมดเลย
หลายๆจนได้เอาอัน
เอาหมดเลยเดินเดิน
หาแยงมาลากเอา
ยกขึ้น
โอ้ <laughs> เอ้ยยกไหวบ่ เฮ้ยเข้าหมดเลยเหรอ
โอ้ปลาตะเพียน
โอ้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 
ลากขึ้นลากขึ้น โอเคครับ
โอ้นี่ดิปลาไหน
โอ้ ได้ปลาในด้วยเหรอ
กูอยากลาปลาไหนวะ โอ้ยที่ไหนกูลาปลาไหนวะ
ไอ้นี่มาได้น่ะ
ปลาไหนสุดยอดเลยเพื่อน
เห็นเหรอ โอเคโอเคโอเค
เอาไว้
เอาเสือกมันวะ
มัดกับเขางมมาเลย
เพื่อนไปบ่ผู้เดียว
ไว้แป๊บนึง
ขึ้นไป
เฮ้ยไว้มา
เดี๋ยว อย่าดิ้นอย่าดิ้นยอ
ลุดหมอลุด
เอามัดไม่เท่าไหร่
เออก็มัดดีเลย มัด เออเดี๋ยวกูเพี้ยนให้ มึงขึ้นไปเลยมึงบัด <laughs> ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย มันดึงกันจะนั่นแล้วมึงอ่ะ กูจะลากไง
มันระวังนั่นมัน
ได้ครับ
ระวังเยียงหมอเด้อ
มา
100 กว่าโล
เยียงมันเด้อหมอเด้อ
โอ้100 กว่าโลได้ป่ะ
โลครับ
100 กว่าโลเลยว่ะ
โอ้โอ้บ่ขึ้นนี่เดียวผู้เดียวว่ะ
หาตัวไป
100 กว่าโลครับเอาสองคน
20-30 โลอยู่แล้วหมอ30 โลอยู่แล้วหมอ
เอาไป
เอาเอ้ย
ไป เอ้ย
เอ้ย
ไม่ตกใจ
ตัวนี้เป็นไง
มึงได้มา
เพราะว่าเอาเสือกมัดปากย้อนไว้คุณนะ
บ่ตัวเลยเนาะ
เออแม่นเฮ้ยยังบ่ตาย
มันใส่นี่ปักกันเลือดสะนี่
แม่นเฮ้ย โอ้ สอนทีเดียวได้ยังตัวนี่
เบิดบ่หมอ รุ่นเดียวนี่เนาะหมอเนาะ
โอ้โห
รุ่นเดียวเนาะ
โอ้โห 1 2 3 4 5เอา ปลาตะเพียนใหญ่ โอ้ตัวนี้เป็นกิโลเลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว ฝั่งนู้นเราเอามาสี่ตัวเนาะ เป็นเก้าตัวทั้งหมดตอนนี้
ปลาไหน ปลาไหน
โอ้ ปลาในใหญ่ครับ ปลาในใหญ่ โอ้ 3 โลได้บ่เนี่ย
พูดแล้ว
เนาะ ได้
ประมาณ
3 โล เอาไปก่อนครับ โอ้ ครับ ครับ ครับ
เออ ตกใจเลย เออ
ต่อ เดี๋ยวเขาจะเอาปลาบึกเนาะ เอามาขังไว้ก่อนเนาะ มัดเชือกมัดปาก
ขังไว้ก่อน
ขังไว้ก่อน
ขังปลาบึกก่อน
เดี๋ยวมันสิตาย ห้าตัวเนาะ ล่าสุดที่เขาได้มา
เฮ้ย ปลากินแขน
ระวังนะ ระวังแขนขาดเด้อ
มันไม่เชี่ยว กูไม่กลัวหรอก
โอ้ คักคักคัก พูดนะ ปลาบึก ปลาบึกครับพี่น้อง โอ้ แซ่บเด้อ เมื่อกี้ต้มกับลาบนี่แซ่บครับ ปลาบึก
อู้ หนัก เอากันแล้วหมอหั่นน่ะ ฮะ เอากันแล้ว เลือดว่านแล้ว
จิกกันแล้วปะ
เออ ก็อย่าให้มันใกล้กันติล่ะ
เออ
เออ ห่างๆกันก็ได้ เออ
โอ้ ตัวนี้ ขีด 2 ขีดได้อยู่เด้นี่ มันก็นะ
โอ้โห โคโลเลยครับ
เห็นบ่หมอ
โคโลครับ
เอาอยู่ จับอยู่
พุ่น พุ่น ตัวนึงอยู่เทิงแม่นบ่พุ่น
แม่นบ่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้ย เอาอยู่บ่เนาะเนี่ย
เออ จับอยู่ว่ะ จับอยู่ว่ะ
เอาแล้ว
มันบ่มี
มันดีดใส่แล้ว
มันบ่มีหยัง
ดีดใส่แล้ว
มันบ่มีหยัง
หมอตัวจับดูหมอ
ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ โอ้โห ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่
แล้วตัวเห็นปลาค่ออยู่ทางนั้นอีกตัวนึงเดี๋ยว อ่ะ โจฟิชชิ่ง อ่ะ ลองจับดูปลาช่อน เอาอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ โอเคครับ อยู่แล้ว
โอ้โห ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ 4 ขีด
4 ขีด
4 ขีดหรือ 3 ขีด
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ยังอยู่ 4 ขีด 5 ขีด ไม่ถึงครึ่งโล
ข้างในตรงนี้มันน่าจะมีปลาช่อนอีกนะเราว่า
ยังบ่ทันได้เรือลงมา
เออ
หาเบิ่ง เดี๋ยวมันยังบ่ทันได้เรือ
เหมือนนะ เหมือน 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 มันยังมุดอยู่ในนี่ยนต์บ่หมอ
มุดอยู่ในใต้ใบไม้น่ะ
โอ้ โอ้ ปลาซิวหน่อยขึ้นหลายเลยวะ ตัวดึงด้วย โอ้ ได้แต่ปลาน้อย มีปลาน้อย เฮ้ย มีตัวใหญ่ตัวนึง ตัวยังกดเอา
เพื่อนเอากะละมังมาเพื่อน กะละมังมา กะละมังมา เออ
หลายบ่เห็นเป็นตัว งึดหลาย
ปลา
โอเค จำ
ต้มปลาค่อสดแซ่บๆ เลยวะ
ได้ตัวเดียวเพื่อน
เดียวคนหล่อ ฐานน้ำแห้งเลยได้กินมัน เอา
รออีกนิดนึงบ่ ให้มันลงมาบ่
อีสุก
ปลาอีสก
ไม่ใช่ปลาขาวปลาขาว
เอาปลาขาว
ปลาขาวปลาอีตุโอ้ย
เฮ้ย
ปลาอีตุครับปลาอีตุตัวเต็มกำมือเลย
ไหนไหนมันเป็นยังไงปลาอีตุอะโชว์หน่อยสิ
ปลาอีตุคล้ายๆปลาอีตุคล้ายๆปลาฉูดปลากระฉูดแต่ว่าไม่มีจุดนะครับไม่มีจุด
อ๋อนี่นี่นี่ โอเค
ตัวนี้จะกินอร่อย
ไหนไหนปลาดุกเพื่อนเอาปลาดุกมาโชว์หน่อยโอ้ตัวใหญ่เว้ย้
เดี๋ยวตัวปลาดุกโอ ยตัวปลาดุกตัวใหญ่นะครับ
โอ้ตัวแรก
ปลาดุกนาครับไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงครับปลาดุกนา
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก ที่เราคือตัวใหญ่แท้เนาะ
ปลาดุกนาครับปลาดุกนาของแท้แล้วครับปลาดุก้เมืองบึงกาฬครับตัวใหญ่ครับ
โอ จะขีดเนี่ย จะขีดตัวนี้
size big เลยครับรุ่นนี้นะก็โลละ180 บาท180หรือโลละ190ครับปลาดุกไซส์นี้ครับ
อันนี้ น้ำหนักเท่าไหร่คาดว่าตัวนี้
น้ำหนักประมาณ5 ขีด5 ขีดปลายๆครับ
โอ้โห โอเคอ่ะ
เกือบครึ่งโล
Okay.
สุดยอด
โอเค โอ้โหจัดไปจัดไปอันนี้ปลาซิวปลาสร้อยปลากระเดิดนะครับ
มีปลากระเดิดด้วย
ปลากระเดิดครับมีปลาพี่อ้ายด้วยปลาบู
<laughs>
<laughs>
ตัวเป็นล้อหมดนี่หมอ
เออ
เนี่ย
ได้ไป
อะไรเพื่อน
ปลาบูตัวนั้นผีเลย
ปลาบูยังไม่เจออยู่เจอแต่ปลาคอ
อ๋อ ได้แล้วเมื่อกี้นะปลาบัว
ปลาบูน้อยแม่น้อย
ตัวขนาดนี้นะทำแขนกิ่วเนี่ย
เฮ้ย
ทำแค่ป้งบุรหมอ
ใช่เหรอ
ใจเย็นใจเย็น ปลาซิวปลาสร้อย กำลังมากำลังมายังไม่ขึ้นตมเดี๋ยวกำลังมา เดี๋ยว ทำร่องอีกนิดหนึ่ง เข้าหมดเลย
โอ้ปลาตองครับปลาตองก็มีเด้อปลากีเดิดปลาตองปลาขาว ปลาอุ้ยปลาเสื่อมก็มีนี่ปลาเสื่อมปลาเสื่อมปลาเสื่อม ผู้ใดบ่เคยเห็นปลาเสื่อม
หลายอย่างหลายปลาหลายชนิดปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติ
เออนี่เด้อปลาเสื่อมครับ ทุกคนครับปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมรุ่นนี้ไซส์นี้ครับไซส์ละไอโลละ250
โอ้
ครับไซส์นี้โลละ
แพงแพงขนาดนั้นเลยเหรอ เหรอ
250ครับผม
โอ้แพงแพงเนี่ย
ไอปลาตองรุ่นนี้ครับโลละ80 บาทครับ
ไหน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 
เขาเรียกปลาตองแล้ คือ
ไหนไหนไหนโชว์ตัวหน่อย
นะครับปลาตองแล้คือว่าไม่ใช่ปลาตองกลาย
เอาปลาตองแล้ว เออ
ไม่ใช่ปลากายนะครับภาษาไทยเขาเรียกปลากาย
อืม
แต่อันนี้เป็นปลาพื้นบ้านเป็นปลาเจ้าถิ่นคือว่าปลาตองแล้
อืม
มันตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเนื้อมันจะเหนียวอร่อยกว่าปลาใหญ่นะครับ
ปลาตองแล้หรือว่าปลาตองแหล่แม่นวะ
ครับปลาตองแล้ ครับ
โมแม่นมันวะ <laughs> นี่นะครับปลาเสื่อมครับปลาเสื่อมนะครับผู้ใดบ่รู้จักปลาเสื่อมบ้านผมเอิ้นปลาเสื่อมนะครับ
ขาวแท้จริง
<laughs>
ต้องแหล่ตัวแล้วหมอเนี่ย
เออ มันบ่แหล่ได้ตัวมันบ่แหล่ได้หมอ
ปลาตองแล้ไม่ใช่ปลาตองแหล่โอ้ยคนละแล้
โอ้จี
เอาแหล่แหล่
แล้กับแหล่ไม่เหมือนกันโหกุ้งครับกุ้งตัวใหญ่ครับไซส์ขนาดนี้นะครับ
ฟังผิดฟังผิด
ขีดละ100 กว่าบาทนะครับ
โอ้โหนี่เป็น
โอ้ขีดละ 50 บาทครับโลหนึ่งจะประมาณ170หรือ200ครับ ไซส์ขนาดนี้
โจฟิชชิ่งนะครับรู้ราคาปลาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลา
ครับ โอ้ย
อะไรก็รู้หมดเลยนะครับ เป็นนักล่าปลาแถวแถวบ้านโศกบง
เดี๋ยวจะก้อยที่บอกเขาว่าบ่งปลาเนี่ย
เอ้โอ้ย นี่ นี่
โอ้ย เดี๋ยวสิบอกลูกเขยไปส่งเมียอยู่นี่
เอ้ย ชบ อุ้ย
ต้องบอกไปส่งก่อนนี้บ่ได้เด้ มันสิผิดกันละบุญเนี่ย
เออ เอ้า
อ่ะ ย่างเร็วๆ ย่างเร็ว ย่างเร็ว มันบ่ทันปลา ย่างเร็วๆ ย่างเร็วๆ โอ้ ตัวนึงเอาลงขี้ตมเลย เออ ไปซั่นล่ะ เอ้ย เออ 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 เออ
แกแยง เออ เออ อันนี้เขาเรียกว่าอย่างแกแยงบ่
แกแยง
แกแยง
แกแยง เอา วนเลย วนมาเลย วนมาเลย
โอ้ สิได้บ่นอนนี่นะ
วนมาเลยครับ วนมาเลย
เอาอยู่ข้างหลัง
วนมาเลย ยาวเลย ยาวเลย ยาว
โอ้ ปลาตอง
ยาวมา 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 ยาวมา
เออ
เออ เอ้ย มาดูครับท่าน มาดู
ไหน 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 ไหน
มาดูครับท่าน มาดู
ปลาแยงมันขาด
โอ้ ปลาแยงขาด
เฮ้ย
ได้หลายเติบอยู่ ได้หลายเติบอยู่
ใส่ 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 แล้วเบิ่งดู โอ้ ปลากระแยงว่ะ เฮ้ย ย่านเหยียบปลากระแยงนี่เนาะ
วางเลย วางเลย โอ้ มันหัวไปสมแม่น
แม่นว่ะ
เออ ดังแยงขาดหลบกำปั้น
โอ้ ตายละ
เออ ดังแยงขาดหลบกำปั้นพุ่นนะ ฮะ เออ แล่นโคกอีหล่ะกับโคกเอาที่ล่ะ
นี่ไปหาปลาแยงไหม
ปลาซิวงามเนาะ
เอานี่ก็ได้หรอก ลากไปลากมาเดี๋ยวมัน โอ้ ปลาซิวชอบปลาซิวอ้าว เขาเรียก
เออ ซิวอ้าว
รุ่นนี้ปลาซิวอ้าว ปลาซิวเข้า
ทอดกรอบนี่
นี่ปลาซิวแยง เอาให้มันตอดดูสิ
เออ กี่แผลแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
ได้จักแผลแล้ว
โอ้ ปลาสิแยงไหม
แผลแล้วมื้อนี้
โตเจ๋งเขาวะ กล้วยคือสิสุดยอดวะ
ก้อย ก้อยตัวเฮ็ดก็เฮ็ดตัวเป็นหยังเขา
เว้ย หว่านใส่ตำหุ่ง ตำหุ่งแล้วหว่านสะใส่ตำหุ่งมาดิ โอ้ย บังก็ดึกกันว่าซั่น
พักไปยังติ
ครับ ดอกนี่ครับ
บ่ได้ถามว่าแซ่บบ่แซ่บเลยแม่นบ่
เออ
ว้า แซ่บบ่ ว่าสิบ่ได้ถามเลย
มาเด้อจ้า
เด้อ ผู้สาวครับ ผู้สาวงามๆ มาหาปลาว่าซั่น เพิ่นสิได้บ่นี่
ได้แล้วนี่
<laughs> แม่เสี่ยวครับ แม่เสี่ยวหมู่ผมนี่แหละ
ได้เบิดแล้วบ่ปลาตัวใหญ่
เนี่ย โอ้ย มันออกไปนะ
มันห่าง
มันห่าง มันออกไปนำเนี่ย โอ้ย ปลาซิวออกเบิดไหม โอ้ย
เอาไปก้อยเนาะ
โอ้ย มันบ่อยู่
แซ่บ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 
เอามาอันที่หั่นน่ะ
โอ้ ปลาขาวตัวบักเอฟเลยอะ
สูบ
ปลาค่อ ปลาค่อได้จักตัวยัง
ปลาค่อได้ตัวเดียว สองตัวนี่
มันก็เป็นตะซ่อนเนี่ย มันห่างโพด มันบ่อยู่ดอก
ปลา
แยง แยง
นี่ เอาตัวนี้ก็ได้นี่ นี่ เอาตัวนี้เลย ถึงตรงนี้เอาเลย
เอาละครับทุกคนครับเบิดหนองตอนนี้พ้อปลาค่ออยู่ 2-3 โตนะครับ บ่น่าเชื่อว่าสิมีปลาค่อหน่อยขนาดนี้ แต่ว่าก่อนที่ยังบ่สูบน้ำก็เห็นมันลอยขึ้นมาหลายโตอยู่ครับ แต่เวลาสูบแล้วมันสงสัยมันมุดดินอยู่ ตมมันหลายครับ
โอ้ย มือก็จับอีก
นี่ นี่ ตัวนึง นี่ นี่ โอ้ ปลาอย่างนี้ มันลอยคออยู่เลย ชุบ โอ้ย ปลากระเดิดน้อย
โอเค
แล้วบ่อยู่บ้านก็มาอยู่บ้าน
อ้าว สตาร์ท
สตาร์ทเครื่องเลย
มีแต่ปลาอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวจะทำทางน้ำให้
สรุปปลาครับทุกคนครับ ก็ได้ปลาบึกเก้าตัวนะครับ ปลาบึกตัวนี้ประมาณ 5 โลนะครับ ก็เอามาขังไว้ก่อนเนาะ เอาเชือกมัดปากขังไว้ก่อน 5 โลครับ ประมาณ 5-6 โลนี่แหละ ตัวหนึ่งครับ เป็นปลาบึกครับ แล้วก็ปลาน้อยก็บ่หลายปานใดครับ เนี่ย ปลาค่อเขาก็ได้ตัวเดียว รู้สึกได้ตัวเดียวว่าปลาค่อเนาะ
คิดว่า
เออ
รุ่นนี้เลยเห็นหลายตัว
เห็นหลายตัวอยู่ เออ
แล้วถ้ามัน
ปลาใน
แคนเดี๋ยวนะ
นี่ได้ปลาในประมาณ 3 โล ปลาใน ปลาในตัวหนึ่ง แล้วก็มีพวกปลาน้อยครับ ปลาตอง
ซื้อน้ำแข็งมาแล้วทุกคน
ปลาซิว ปลากระเดิด
น้องบ่กินเลย
อยากปลาบึกมันเน่า
น้องบ่กิน
ปลาปะ กินปลาปะ เอาปลาไปกินปะ
แม่บ่เกี่ยว
ตายไปครับ
กลัวแล้ว
ตาย
กลัวแล้ว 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 ไปก่อน
พอแล้ว พ่อจ๋า
นี่เจ้าของบ่อเด้อครับ บ่าวอุทิศ บ้านหัวแม่ซอด
3 โลเลยบ่หัวหน้า อันนั้นยัง
2 โลไป
บ้านโนนยาง บ้านโนนยาง
ฮะ บ้านหนองยาง
บ้านโนนยาง
บ้านโนนยาง โอ้
ร้านอาหารเอาได้นี่
นึกว่าบ้าน
พ่อหมอเนาะ ร้านอาหารเอาได้นี่
โอ้ ปลาในนี่แหละแซ่บนะเฮ้ย
เอาปลาในนี่สุดยอดเลย ปลาในก้อย
นอกเอาไปขายมันสุกเป็นไงมันน่ะ
นอกไปขายมันสุกเลย
มาหาลูกค้าก่อนไหม
เออ ลงเฟซลงไลน์ก็ได้ หาลูกค้าไว้ก็ได้ ตอนแรก
ค้าไว้
ถึงมื้อแลงกันลงเฟซลงไลน์ ใครต้องการ พวกเขาเล่นเฟซหลายๆ เขาก็มื้อเดียวนั่นแหละ
แต่ว่า
คันถึงช่วงปีใหม่พอดีเนาะ
ไปถามตลาดวะ
รอหาบัตรสุรานเหรอ
เขาบ่เอา
ปลามันใหญ่ ปลามันใหญ่โพดบางครั้งก็
ไง
เฮ้ยหมอ เดี๋ยวเฮาซื้อตัวหนึ่ง เฮาจะไปให้พี่สาวต้ม
วันศุกร์นี่ขายเบิดอยู่แล้วล่ะ
ขายเฮาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรวด
เออ
ไปเลยวันศุกร์นะ เอาขึ้นเร็วๆ
คิดว่า
เราต่อคอบ่ได้เด้ เฮ็ดจั่งใด
จะคิดคือกันนี่ละ
เออ
ไม่เลือดหวานเลยหมอ
เออ ไป
เอา เดี๋ยวเฮาซอย เฮาซอยแป๊บนึง
ไปเลย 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 ไปเลย
ไหวบ่หมอ ไหวบ่ เดี๋ยว ถ้าเฮา
เออ
ยอดเลย
ขึ้นไปเลย
30 โลแล้วนี่นะ
ประมาณ
เอ้ย เอ้ย พ่อจักตัวเฮ้ย
มึงเห็นบ่ลูก
ก็เก้าตัว
สอง สี่
บักหลากูย่านปลาใหญ่
หกตัว หกตัว หกตัว
ยกขาไว้เลย
6 6 6 5
7 8
30
9
นี่ นี่ นี่รถนี่หมอ
ได้นี่ปะ
30
วางก่อน วางก่อน วางก่อน
6 5 30 นู่นแม่นบ่
เอาหันรถก่อน
หันรถก่อน
หันรถก่อน
โอ้ เจ็บตีนมันก็อยู่
เหยียบอันนั้นน่ะ
ไปป่าแงงเลย
โอ้
เหยียบเขาหน่อยพวด
<laughs> เอา เสียมิดอันนั้นเลยบ่ มิดเงียงมาเลยบ่
พี่ มิดเงียงอยู่พี่
อันนั้นปลาดุกมันวะเฮ้ย
มีญาติปลาใหญ่
โอ้ย ได้ไป
โอ้ พูดอะ
มีญาติปลาใหญ่บ่ลูก
กิโลเนาะ
ย่านบ่
ย่านบ่ ย่านตัวใหญ่บ่ ปลาใหญ่ย่านบ่ เอาไปกินบ่
อยากนอนแล้วลูกกูอยากนอนแล้ว
หลานมาเบิ่งพ่อหาปลาเนาะ เบิ่งลุงบ่ พ่อใหญ่
เออ
เบิ่งตาด้วย
เออ ตาแม่น โอ้ย เว้าโอ้ถึกแล้ว
เออ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ พูดอะ
คำเบิ่งนี่ ปลาบึกหวายจะบ่มีแข้วเห็นบ่
เออ
แข้วบ่มีเนี่ย เห็นบ่ บ่มีแข้ว ยัดไปยังไงก็ได้หุ่น ยัดนิบแขน อ้า ปากกัดมือ
ตกใจเลย
มีย่านบ่
เห็นบ่ เห็นบ่ เออ เออ อ้า
บ่หลายจ้ะ
เออ เจ็บปากกัน